สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Shop Channel ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร ชั่วโมงนี้นะคะ อยู่กับแคทป้ายนันทิชาพรชลพัฒน์สิทธิกุลแล้วก็แน่นอนค่ะ เรายังจัดรายการสดกันอยู่นะ คุณผู้ชมตลอดต่อเนื่องกันเลย สินค้าโชว์นี้พร้อมส่งและเราอยู่กับความเป็น Arrowlight นะคะ คุณผู้ชมครั้งนี้มีไอเทมใหม่นะคะนำมาเปิดตัวกันด้วยรวมไปถึงเซตของเสื้อสวยๆตัวนี้กันแล้วก็กางเกงด้วย แต่ถ้าอยากรู้ว่ามีไอเทมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ไอเทมนี้นะคะคุณผู้ชมจ๋านะคะอ่ะเราจะโอเคอ่ะมาและทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเสน่ห์ของความเป็น Arrowlight นะคะ หลายคนเวลามาแต่ละทีบอกว่าแบรนด์นี้ขายดิบขายดีกันจังเลยเพราะเขามีจุดเด่นเฉพาะตัวของเขา และครั้งนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมจ๋าไม่ได้อยู่กันคนเดียวเพราะเราต้องมาพร้อมกับตัวแทนของแบรนด์เจอทีไรสดใสคึกคักตลอดเดี๋ยววันนี้มาถามเขานะคะถ้าพร้อมแล้วขอต้อนรับคุณต่ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้ายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนเจอต่ายต้องมีความพิเศษไม่มากก็น้อย
อันแน่นอน ถูกต้อง
อันดับแรกเลยที่ป้ายบอกถูกต้องมีการเปิดตัวไอเทมใหม่
จ้ะ
อันดับที่ 2 คือตั้งใจทำราคาให้คุณลูกค้าที่ถูกที่สุด
นั่น
และอันดับ 3 ไม่ต้องให้คุณลูกค้าซื้อของเยอะแยะ
จ้ะ
วันนี้จัดเซ็ตแบบ 3 ตัว 3 ตัว ไม่ต้องบังคับ 4 ตัว 5 ตัว แต่เฉลี่ยแล้วถูกกว่าหรือถูกเท่ากับซื้อเยอะๆถูกกว่าก็มี
จ้ะ ว้าย จ้ะ
อย่างตัวแรกป้ายครั้งก่อนหน้านี้เรานำมาขายกันเป็นตัวที่มีกระดุมตรงข้างหน้าแต่รุ่นนี้เป็นตัวที่เป็นคอกลมแขนยาวเลย
อ่ะใช่ ค่ะ
ซึ่งรุ่นนี้ทุกคนชอบมาก แต่เชื่อไหมฮะว่าฐานต่อตัวมาเนี่ยที่ครั้งที่แล้วเราขาย
ยังไง
4 ตัวในรุ่นการทออย่างเดียว มีการทอเป็นถักเป็นเจลซี่
ดู texture เขาดู texture เขานี
ใช่มี texture ลายทางล่ง
จ้ะ
และสีเทาเป็น top dye ด้วยนะครับ ผสมเส้นด้ายสีดำ
ว้าว ค่ะ
สีขาวเพิ่มเข้าไปทำให้ดูแพงดูหรูหรา อย่างที่ไต่ใส่มาเนี่ยแต่ใส่ไซส์
ยังไง
L แต่ใส่ไซส์ L
นี่ตายใส่สีกรมท่า
ถูกต้องเลยแต่อกประมาณ 37 ก็จะใส่ไซส์
จ้ะ
L เหมาะสม พอหน้าผ้าไซส์ L คืออก 42 ถูกไหมฮะฮะ
ค่ะ อู
นี่
้
การที่ขายเยอะๆมันแน่นอนว่าค่าจัดส่ง
เนี่ย
เรามีค่าจัดส่งให้
ใช่ จ้ะ
เราก็จะคุ้มมากกว่าการที่ส่งให้น้อยๆ แต่วันนี้ทำราคามาให้คุณได้ช้อปปิ้งกับเบาๆเลย
ค่ะ โอ้โห
เราไม่ห่วงค่าจัดส่งเลย เราส่งให้คุณฟรีแน่นอนทั่วประเทศไทย
จ้ะ
3 ตัว
จัดไป
629 บาท จาก 1,350 บาท ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าต่อตัวตัวหนึ่ง450
มีราคาไหม
บาท
หูจริงเหรอ
450 บาทใช่
อ๋อ
นี่ให้ดูกัน นี่เขาทำราคาไปแล้วเรียบร้อยนี่ cotton 100%
นี่ นี่ คุณผู้ชม
เดี๋ยวขอจับไว้เดี๋ยวมันสั่น
นี่นะ
นี่
เห็นไหมนะคะกล้องเห็นเปล่า
cotton 100% นะคะที่แท็กเขียนแล้วก็เขียนว่าราคาทั้งหมดเนี่ยต่อ
จ้ะ จ้ะ
10% นะ
ถูกต้องคุณผู้ชมถ้าคิดราคาเฉลี่ยต่อตัวนะคะแล้วก็อย่างที่ต่ายพูดอะนะคะวันนี้มาตรฐานของความเป็น
ลดไปเกิน 50% นะ
Arrowlight ต่ายเวลาพูดถึงแบรนด์ Arrowlight ต่างๆนี่มายาวนานแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ 1851 170 กว่าปี
โอ้โหนี่เขามีหลักฐาน
ด
คุณผู้ชูม
ด้านหลังก็ได้นี่คุณป้าย
นี่ตัวใหญ่
เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1851
นี่ คุณผู้ชม โอ้
เป็นแบรนด์ที่ยาวนานที่สุดมากที่สุดตั้งแต่เรามีมาในส่วนของ ICC ที่นำมา ลิขสิทธิ์จัดจำหน่าย
แสดงว่าเขาเป็นแบรนด์เก่าแก่เป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ความน่าเชื่อถือ
เก่าแก่มาก 170 กว่าปี
โอ้โห
แบรนด์จากสหรัฐอเมริกา
อันนี้การันตีได้เลย
แบรนด์จากอเมริกาใช่และดูผ้าคุณป้าย
นะคะ อ่ำมาเดี๋ยวเรามาดูมาตรฐานผ้านะคะตัวนี้ cotton 100%
ผ้ายืดหยุ่น นี่ cotton cotton 100%เลยการันตีเลย cotton ร้อยเลยใช่และที่สำคัญ
นี่ยืดหยุ่นทุกมุมนะคะคุณผู้ชมยังไง
body size อีกแล้ว
โอ้ย
นี่ให้ดูอันนี้จะชัดกว่าการทอแบบไร้ตะเข็บยังคงอยู่
มา อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลยนะคะคุณผู้ชมเวลาที่เจอ
ไม่มีตะเข็บไม่มีตะเข็บไม่มีตะเข็บ
Arrow Light 9นะคะคุณผู้ชม 3 ตัว
109 บาท ใช่ แล้วเป็น cotton 100%แล้วคอกลมอ่ะ คอเป็นผ้าเดียวกัน ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าคอจะยืดไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเวลาแต่ถอดใช่ไหมก็กลัวจะโดนรองลืมพื้น
จ้ะ
นี่ดึงได้เลย อ้าได้เลย อ้าคอได้เลยคอเป็นไซส์ใครไซส์มันเลย
เห็นไหม คุณผู้ชมเนียบมาก
ใช่แขนก็พอดี ชอบมาก
จ้ะ
ชอบแขนมาก
ยังไงตัวแขน
แขนคือกลมพอดีกับตรงปลายแขน
บางคนบอกใส่สบายไม่ตายจ้ะ
ใช่บางทีเราเคยเจอแบบแขนยาวอย่างเงี้ยออกมา
ยังไง จ้ะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ เคยเห็นในหนังจีนปะแขนใหญ่ๆอ่ะเธอ
ฉันชอบท่าเธอเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ฉันก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปไหนอะแล้วก็ความกว้างเนี่ยนะมันพอดีอะคุณผู้ชม
เห็นไหมมันไม่เทอะทะมันไม่เกะกะ
มันพอดีใช่ อย่างที่ไตบอกอะมันสามารถถกได้แบบนี้
จ้ะ
กับพับได้แบบนี้
ซ้ำขึ้นไปแบบนี้ได้หมดเลย
ใช่และเป็น cotton 100%ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเส้นใยจะบาดผิว เพราะว่านี่คือผ้าฝ้าย100%คือบางแบรนด์เราไปดูเสื้อยืดเขียนว่า
จ้ะ
cotton อ่อนตัดกับเทาเข้มเป็นไง
แปลกตาจังเลยอ่ะเธอเปลี่ยนไปอ่ะตาย
อุ้ยดูดีมะ หล่อเนาะ
จริงๆอุ้ยอันนี้ฉันชมด้วยว่าเธอ
ชมตัวเอง
ดูอบอุ่นคือสีเทาอ่ะคุณผู้ชมมันให้ความรู้สึกไซกลางใช่
คือ 42 ใช่ไหมคุณผู้ชม cotton แขนยาว
จ้ะ
ปกติเราซื้อแขนสั้นเนาะก็ราคา100กว่าบาทแล้วสำหรับ Arrow Light ถือว่าถูกมากๆถูกไหมอันนี้แขนยาว
ใช่ใช่ จ้ะ
200 ถือว่าถูกจริงๆ แล้วก็รุ่นนี้เป็น cotton 100%นะรุ่นนี้เป็น cotton 100%นะ
จ้ะ
ปกติตัวละ450 บาท
อ่ะถูกเมื่อกี้โชว์ราคาไปละ
วันนี้ 209 บาท
จัดไป
3 ตัวก็ส่งให้แล้ว วันนี้ดีไหมล่ะ และสีเป็นสียอดฮิตสีน้ำเงิน
ค่ะ
สีเทาเนี่ยสกรีนจะเป็นสีดำนะฮะ Arrow Light
เทา เขาจะไม่เหมือนกันนี่ตรงนี้จะต่าง
สีน้ำเงินเนี่ยหรือกรมท่าเนี่ยสกรีนจะเป็นออกเป็นสีครีมนะฮะ
จ้ะ
ขยับต่อเลย
เอาใหม่สิขอท่ารับใหม่สิเอาโยนมาฉันจะรับ
ใกล้ขนาดนี้ฉันโยนแค่ตรงนี้
<laughs> ฉันจะโยนสวยๆ
ฉันโยนแค่ตรงนี้เอง
เอามาคุณผู้ชมจะรับให้ดู
ขออภัยคุณนะฮะขออนุญาตคุณผู้ชมอ่ะ เล่นอะไรเนี่ย
คุณผู้ชมดู
คุณผู้ชม375 บาท
<laughs> จ้ะ
ผ่านแล้ว
นี่
100 กว่าบาท
นี่
เท่ากับราคาที่คุณซื้อ5ตัวแต่เอาหัวเป็นประกันต่างกันไม่เกินบาทหนึ่ง
เห็นไหมฮะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
พลิ้วมากพลิ้วมากอ่ะฉันลองบ้างได้ไหม
ได้เลย
สมมติบางคนบอกว่าซักนะคะบางทีเรามีผ้าคุณผู้ชมเราไปซัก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 แล้วเราบิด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 แล้วเราขยี้ขยี้ขยี้แต่มันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นอะไร
จริงเหรอ
ใช่ไม่ใช่ว่าผ้ายับไม่ได้เลยผ้ามันสามารถยับได้อยู่แล้วแต่ตัวนี้มันยับยากมากๆยับตรงที่เขาบอกว่าไม่ต้องรีดก็คือไม่ต้องรีดนี
อ่ะ จ้ะ เห็นไหม 1 2 3 ว้าว
่ คุณสมบัติพิเศษครับวันนี้คุณป้าย
จ้ะ ยังไง
375เฉลี่ยตัวละ200เท่าไหร่นะ200 อ่ะ
200 นิดนิดไหม
125 บาท
เฮ้ยจริงเหรอ
ตกตัวละ125 บาท
จริงเหรอ
ซึ่งปกติเราขาย5ตัว
วาย
เราก็ขาย125 124 ต่างกันไม่ถึงบาทฉะนั้นวันนี้บอกเลยนะฮะ
ฉันจำได้เลยตอนนั้นอ่ะ เนี่ย สวย
จัดเซ็ตให้น้อยลง แต่ราคาเฉลี่ยการซื้อเซ็ตใหญ่ที่ก่อนหน้านี้คุณซื้อ
ค่ะ
ราคาเท่ากัน ไม่ต่างกันต้องบอกว่าต่างกันก็ไม่เกินบาทหนึ่ง
โอ้โห จริงๆดีมากนะเพราะจริงๆอ่ะต่ายฉันเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะอยากมีตัวเลือกเขาอาจจะซื้อเซ็ตใหญ่ไปแล้วแล้วอยากจะได้เซ็ตเล็กอ่ะนะคะไปใส่เปลี่ยนกันได้ต่ายกำลังใส่สีเทามาให้คุณผู้ชมดูนะคะอันนี้ใส่ไซส์
ครับ นี่ไง ใช่ ใส่ไซส์ L
L
ง่ายๆเลยก็เหมือนกันแหละ L ก็คืออก
จ้ะ
42 XL ก็อก 46 ถูก่ไหม
ใช จ้ะ
แล้วก็ตัว M เนี่ยคืออก 38นี่ก็คือเป็นไซส์จริงๆของหน้าผ้าเนาะ
โอ้ เห็นไหม
นี่แต่ใส่ไซส์ L ใช่ไหมฮะ
นี่นี่นี่ นี่
เห็นไหมมันพอดีตัวเลย
ยกมือให้ดูเลย
ไม่มีตะเข็บเหมือนกัน
จ้า
ทอแบบ
โดคุณผู้ชมนะคะคือการทอแบบไม่มีตะเข็บอะนอกจากป้องกันในเรื่องการระคายเคืองการคันแล้วอะบางคนเนี่ยเป็นผิวหนังอักเสบนะต่ายผู้สูงอายุต่างๆตัวนี้เขาจะไม่ชอบเลย
แพงนะ จริง ใช่อายุมากขึ้นแล้วมันจะบาดผิว มันจะเกิดการระคายเคืองแผลเขาเรียกว่าผิวเราจะแห้ง
โอ้ยจริง จริง จ้า
ผิวเราจะแห้งง่าย
อือหือ
ซึ่งย้ำนะ เอาหัวเป็นประกันนะครับ
จ้า ยังไง
เซตนี้ 3ตัวเฉลี่ยต่อตัว
ปึ๊บ ตึ๊บ จ้า
ราคาเท่ากับการที่คุณซื้อก่อนหน้านี้เฉลี่ย 5 ตัวแล้วเฉลี่ย
โอ้
215 บาท 214 บาท ราคาต่างกันไม่ถึงบาทหนึ่งประมาณบาทหนึ่งไม่เกิน
จ้า
อันนี้เอาหัวเป็นประกัน
ค่ะ
วันนี้ตั้งใจ
สังเกตนะต่ายเปลี่ยนทรงเปลี่ยนรูปแบบนะคะคุณผู้ชมมาอยู่เสมอแต่ว่าจุดแตกต่างอ่ะ
ครับ อุ้ยไปก็ ใส่ได้นะไปใส่มา
ฉันสวยไหม เอามาลองมาโพส
ไปใส่ไซส์ L เหมือนกัน
ฉันใส่ไซส์ L เหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะต่าย
ครับ
ทำไมไม่ถึงใส่ไซส์ L เพราะว่ารอบอกฉันนะ 41
ไปเป็นรอบอกถูกต้องถูกต้องแล้วคุณรอบอก41คุณต้องใส่
ใช่คือ ก็ถูก
XL ใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นปิ่มๆระหว่าง40กับ41คุณเป็นผู้หญิงคุณใส่ได้เลยรัดๆได้เลย
ใช่ ใช่จริงๆอ่ะคุณแม่ผู้หญิงอ่ะถ้าหุ่นแบบคนใหญ่41อ่ะต่ายอาจจะต้องใส่
คุณเป็นผู้หญิงไงรัดๆได้เลย
XL แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากได้รัดเข้ารูปหน่อยอยากจะให้เข้าทรงก็ใส่ L
ได้เลยมันเป็นรอยต่อระหว่าง L กับ XL เห็นไหม
นะคะอันนี้ไปใส่ L เห็นไหม อ่ะถูกต้องเฮ้ยจริงๆอ่ะคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเขาใส่คู่กันก็ได้นะต่าย
ได้เลยได้เลยคือเอาไปใส่ได้กันทั้งบ้านได้เลย
นี
มันเห่มาะกับบ้านเรามากมันเป็นการที่ระบายความร้อนได้ดีแล้วเสื้อประหยัดค่าไฟไม่ต้องรีดไม่ต้องเสียเวลาตอนเช้า
จ้ะ พริ้ว เนี่ย ถูก จ้ะ อือหือ
เสื้อตัวนี้ต้องเป็นเสื้อรุ่นที่มันลักษณะที่ใส่เบาสบายแต่ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่น
เนี่ย ค่ะ ยังไง จ้ะ
แบรนด์ Aerolite รุ่นนี้
อืม
เนื้อผ้าไม่บางนะจ๊ะเนื้อผ้ามี
ว้า
texture ที่เบาบางระดับ
จ้ะ
Aerolite ที่แปลว่าบางเบาแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆเราเคยเจอบางโป๊มากผู้ชายใส่ยังเขินอายแต่อันนี้คือไม่โป๊
อือหือจ้ะ อืม เธอ ว้าย อันนี้คุณผู้ชมอันนี้ test ด้วยการที่
มี ไม่โป๊
ฉันใส่ชุดชั้นในนะแล้วเขาไม่เห็นเป็นรอยต่อชุดชั้นในเห็นปะ
ดูสิ ใช่ เห็นไหม
เนี่ย
จริงนี่ชัดเลยนะ
ไม่เห็นรอยต่อชุดชั้นในคือบางเบาระบายอากาศแล้วตรงนี้อย่ามามีแบบตะขงตะเข็บกวนใจ
ไม่มีตะเข็บ ไหลตะเข็บนะเขาเรียกว่าการทอแบบ
นี่นี่นี่
body size ทอเป็นถุงกลมหรือว่าผ้าถุงนะครับซึ่งต่อหนึ่งการทอต่อหนึ่งการผลิตนะฮะเครื่องจะผลิตไซส์ได้แค่1ไซส์เท่านั้นฉะนั้นต้นทุนจะสูงมากๆใช้ระยะเวลาในการท
จ้ะ จ้ะ เห็นไหม ได้หมดเลย ถูก นี่
แต่สิ่งที่คุณได้รับไปคือไม่เกิดการระคายเคืองสบาย้ผิวและหุ่นก็จะดูดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ โอ ยใส่สบาย คือฉันชอบนะ คือผ้าเขาอะไม่ดูดผิวตาย คือมันแบบลู่ไปตามตัวนะคะ
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ดูดผิวใช่
แต่ว่าไม่ได้รัดใช่ใช่
อันนี้ใช่เลยเพราะอย่างที่บอกผ้าไม่ได้บางจนเกินไปเราเคยซื้อแบรนด์ที่แบบผ้าแบบเนี้ยแต่ว่าบางแบบรีบทำให้ใส่แล้วดูผอมผิดปกตินึกออกมามันจะรัดรูปเกินไป
อืมเนี่ย นะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
แต่อันเนี้ยจะไม่เป็นอันนี้จะไม่เป็น
เออจริง เนี่ยได้เลยนะคะ แล้วใส่แล้วคล่องตัว เอาจริงๆอ่ะผู้หญิงไปใส่กับยีนแบบ
นี่
match แบบป้ายอ่ะ
อีกสีหนึ่งมี3 สี
อ่ะอีกสีหนึ่งอ่ะ อันนี้จะอยู่ข้างๆตรงกลางเรา
มี3สี
เนี่ย
เซตนี้ได้ไป3 ตัว
จ้ะ อือหือ
375ตกอุ้ยถูกมากเลยส่งฟรี300กว่าบาทตัวละ100 กว่าบาท
ว้าย อันนี้เราได้ใช่ไหม100กว่าบาทเนาะโอ้โห
ตัวละ100 กว่าบาท ตัวละ100กว่าบาท ซึ่งเฉลี่ยต่อตัวอย่างที่บอกไปเท่ากับคุณซื้อก่อนอันเนี้ย5ตัว
จ้ะ คือ
วันนี้ไม่ต้องเลยวันนี้ซื้อ3ตัวก็ให้ราคาเท่ากันต่อตัว
แปลว่าวันนี้ต่ายแบบว่าเขาขอเลือกมาเป็นขนาดย่อม มาเป็นขนาดย่อม
ใช่หลายคนชอบคิดว่าแบบ
จ้ะ
แหมเธอทำราคามาเซ็ตเล็กเธอจะต้องเฉลี่ยต่อตัวแพงกว่าตอนที่ซื้อเซ็ตใหญ่คุ้มกว่าใช่ไหมล่ะเซ็ตใหญ่ต้องคุ้มกว่าเซ็ตใหญ่คุ้มไม่จริงวันนี้ทำมาให้คุณลูกค้าว่า
อืม เออ นั่นน่ะสิบางคนชอบคิด โอ้โห จ้ะ
เซ็ตใหญ่นะฮะคุณผู้ชมก็ราคาเนี่ยเท่ากับเซ็ตเล็กเพราะวันนี้ตั้งใจทำให้ลูกค้า
มา จัดเต็ม โอ้ยขอบคุณต่ายมาก
ยินดีมากคุณป้าย
3ตัว3สีนำไปแบบว่าเปลี่ยนสับกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพราะจริงๆคนเราอะต่ายมันต้องมีจังหวะในการใส่ชุดที่บางทีไปแต่ละโอกาสไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ จะบอกว่าอย่างนี้ดีนะ
อ่ะอย่างต่ายใส่ภูมิฐานเนี่ย
ใส่แจ็คเก็ตใส่ blazer ใส่คาร์ดิแกนคลุมได้เลยเพราะว่าข้างในจะไม่ร้อนการใส่เสื้อ2ตัว3ตัวแจ็คเก็ตถ้าเสื้อด้านในร้อนแจ็คก็จบเลยนะ
ใช่ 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 จบเลยนะเหงื่อออกตรงใต้วงแขนความอับชื้น
ใช่ อันนี้ไม่ต้องเลย และชอบความหนากำลังดีความยืดหยุ่นได้ดีนะครับขยับได้
จ้ะ เห็นไหมนี่ทีคอตตอน นี่
อย่าง XL คือหน้าผ้าประมาณ 46เนาะตัวนี้46ใช่ไหม
จ้ะ ใช่อันนี้ XL ไหมเอออันนี้ไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์ใหญ่นี่อันนี้เทียบให้ด
อุ้ยอันนี้ใหญ่เลย XL L ก็คือประมาณ 42 M คือประมาณ 38 ไซส์ที่เขาขึ้นหน้าจอคือคนที่อกจริงเท่า
ู จ้า ใช่ การจริงๆอ่ะต่ายถ้าเกิดมีบางท่านที่บอกว่าอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยว่าอยากจะได้ cotton แท้แขนยาวหรืออยากจะได้ที cotton แขนสั้นอ่ะ
เอาไปเลย2แบบเพราะจริงๆไม่เหมือนกันนะอย่างตัว
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
T cotton เนี่ยเป็นการแบบทำ
จ้ะ
top dye เห็นไหมจะมีเส้นด้ายสีขาวสีเท่นะฮะแล้วเนื้อผ้าจะเบาสบาย
เออใช่จ้ะ อืม
อันเนี้ยดีมากเลยนะเป็น
จ้ะ
cotton 100ก็ดีระดับหนึ่งด้วย
ตัวทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่คือผ้าไม่ได้บางไปแล้วก็ผิวลักษณะที่ไม่ได้หนาเกินไปถูกไหมฮะ
อ่ะ ใช่เนี่ยมันมีจังหวะนะคะคุณผู้ชม
เธอ 375 บาทส่งฟรี
ว้า ย
ตกตัวเท่าไหร่นะ 125 บาท
100 กว่าบาทร้อยอะไรนะ 125
125 บาทเท่านั้นเอง
อือหื อ
125 บาทเท่านั้นเองขออภัยนะคะเปลี่ยนชุดแล้วลืมรูดซิปไม่เป็นไรมันไม่เห็นในโป
<laughs> คุณผู้ชม เฮ้ย จริงๆวันทีมงานไม่น่าบอกเลยว่า
ไม่ใช่พอดีบอกตอนกำลังจะตัดกล้องพอดีไงไม่ทัน
ยังไงเอาเหรอ <laughs> นะคะเอเทน่าตุ๊กตาไวนะเนี่ยแบบนี้ตาดี
บอกแล้วไม่ทันไม่รักตัดกล้องก็ตัดเลย
นะคะ นะคะแต่จริงๆอ่ะวันนี้ต่ายอ่ะใส่ออกมาคุณผู้ชมมันเป็นลุคแบบภูมิฐาน
สวยสวยสวยสีเทาสวยเทาเฉดเนี้ยสวย สวยเนาะ
คือถ้าสมมุติว่าบางคนอ่ะอยากจะใส่ไปประชุมเอาเสื้อเข้าข้างใน
สีดี อันนี้สดใสหน่อย ใช่อันนี้สีสดใสหน่อย
แต่อันนี้ใส่ไปเที่ยวได้
ใช่อันนี้ก็สีแบบดีสีป้ายสวยอยากจะอธิบายสีนี้ให้ดู
อันนี้เด่นเลยเห็นไหม อ่ะ สีเนี้ยที่ป้ายใส่อยู่กับต่ายถืออยู่อ่ะคุณผู้ชม
สีใหม่นะ ไม่ใช่สีน้ำตาลเฉดน้ำตาลปกตินะมันจะมีน้ำตาลที่เราเคยนำมานะ
ใช่ จริง
อันนี้เป็นน้ำตาลผสมเทาผสมดำ
เนี่ย นะคะ อืม
ผสมเขียวมันกลายเป็นแบบว่า
ค่ะ
มันเป็นน้ำตาลทบเข้มอ่ะมันเหมือนผสมสีสนิมมันนึกออกไหมคุณผู้ชมเออนี่ที่ป้ายดูที่ป้ายก็ได้
เห็นไหม ค่ะ เนี่ย อ่ะตัวนี้คุณผู้ชมจ๋าบอกกันเลยนะมันจะเป็นสีผสมเทคนิคใหม่แบบที่ต่ายพูด
สวยมากเลยอะสีเนี้ย เหมือนสีสนิมเนาะผสมน้ำตาล
แล้วจริงๆฉันว่าผู้หญิงใส่เนี่ยมันดูมีเสน่ห์มากเลยอ่ะคือผู้หญิงบางคนจะกังวลในการใส่เสื้อสีอ่อนเนี่ยอ่ะ
ด้วยมันก็เหมือนเข้ารูปเลยเหมือน เสื้อเธอเลยเห็นปะเออมันก็เข้าเอวอะไรเหมือนเป็นเสื้อของผู้หญิงเลยนะเห็นไหม
มันเข้าเอวนะ
เห็นไหมมันเข้ากับรูปร่างของทุกคนจ้ะคุณพี่
เห็นป่ะ มันดูมี curve นะต่ายมันไม่
ใครใส่อะไรก็สวย
ได้เป็นทรงแบบเนี้ยคือบางคนจะใส่ทรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาใส่ทัวทะอย่างเงี้ยมันจะดูบาน
ดี
แต่ตัวนี้ด้วย T-Cotton อ่ะคุณผู้ชมมันยืดหยุ่นตามตัวผิวระบายอากาศแล้วก็ไม่ต้องกังวลใต้วงแขนนะคะคุณผู้ชมต่างๆไม่มีอะไรมากวนใจตรงนี้บางคนผู้หญิงอ่ะถ้ามันมีตะเข็บอ่ะบางคนจะกังวลว่าอุ๊ยแขนฉันไปโดนแบบนี้มันติดสะโพก
อันนี้ดี ใช่แล้วบางทีมันเป็นรอยเนาะแล้วผิวเรามันบุ๋มลงไปแล้วมันกลับคืนยากนะมันอายุมากขึ้นอ่ะโอ
เนี่ยมันไม่ติด <laughs> อูจริงเธอ
้ ผิวเราอะ
มันเป็นปัญหามากเลย
เดี๋ยวจะเกิดริ้วรอยที่ลำตัวอีก
นี่นะคะแล้วสิ่งที่ฉันชอบคือต่ายอย่างฉันเป็นคนเนื้อเยอะคือบางคนมันจะมีเนื้อปิ้นตรงนี้ออกมาถ้าผ้ามันบางไปอ่ะมันจะเป็นร่อง
จริง
มันจะเป็นปิ้นๆแต่ตัวนี้เห็นปะ เนี่ย
โอ้ใครใส่ก็ดูดีเนาะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยอ่ะ
ขนาดไปเป็น ใช่เห็นไหมคะมันเก็บทรงต่างๆหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมด้านหลังพลิ้วมาก
ดีมาก
อุ้ยเธอใส่แล้วดูมีเอวดูมี curve
ไซส์อะไรขายดีฮะอันนี้
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
XL แต่บอกแล้ว XL เนี่ยโชคดีมาก
อุ้ย จริง
XL ตามไปดูในไลฟ์มั่งสิ ลูกค้ามีแต่ไซส์แบบว่าไซส์เล็กเวลาไปไลฟ์ที่ไลฟ์
<laughs> เป็นไงจริงเหรอแสดงว่าในช่องเราส่วนใหญ่อะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะมีเนื้อหน้าอกมีเนื้อสะโพกหรือว่าคุณผู้ชายหลายคนอาจจะมีเนื้อตรงบริเวณนี้ต่าย
ดีแล้ว ครับ
ก็อยากจะได้หน้าผ้าที่แบบใหญ่หน่อย
ใช่เธอใส่แล้วเราสบายไหมล่ะนี่ใส่แล้วสบายมากใช่ไม่ระคายเคืองแล้วผ้าเนี่ยทนทานได้คุณสมบัติจากการไม่ต้องรีดไปเลยนะฮะ
โอ้ยใส่สบาย จ้ะ เนี่ย เห็นไหมคะผิว จริง นี่
ขยี้ขยำให้ดู
ได้หมดเลย
การทอแบบไร้ตะเข็บอีกต่างหากด้วยและได้สีเพิ่มเติมไปที่เราเคยซื้อรถเก่าๆไปนะ
จ้ะ ถูกนะคะจริงๆ Aerolite อะเวลาเขามาแต่ละคอลเลกชันนะคุณผู้ชมเขามักจะมีสีใหม่ๆมาเสมอ pattern ต่างๆเปลี่ยนเซตบ้างฉันสังเกตละเปลี่ยนรูปแบบ
ใช่ผ้าดีขึ้นด้วยคอกลมนะเป็นคอวีก็มีให้เลือกอันนี้เป็นคอกลม
ใช่ อันนี้ไม่โป๊ เนี่ยคุณผู้หญิงจะก้มยังไงเห็นไหมคะเนี่ยมันไม่โป๊นะคะคุณผู้ชม
ขนาดป้ายมีไม้ถ่วงนะนั่นน่ะ
เห็นป่ะเนี่ยอะปกติฉันใส่เสื้ออะไรก็โป๊แต่ฉันใส่ Aerolite ไม่โป๊
เห็นไหมดูดีดูดี
เขาภูมิฐานนะคะคุณผู้ชมเนื้อผ้า
มีให้เลือก 3ไซส์เลยนะครับไซส์
จ้า
M ก็หน้าผ้าประมาณ38ก็ยืดได้อีก
โอ้นะคะ
ไซส์ L ที่ไต่ใส่ก็ประมาณ42ก็ยืดได้อีกไซส์
ถูกต้อง
XL ประมาณ46ก็ยืดได้อีกแขนยาวก็เช่นเดียวกัน
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เซ็ตไซส์ใหญ่ขายดีนะ
นะครับ
L กับ XL นะคะแต่เดี๋ยวเราจะฝากไว้ก่อนนะคะกับ3ตัว3สีผ้า T cotton 375 บาทจ้า
ถูกมากนะ
นะต่ายนะคะอ่ะ
ตัวยังไม่ถึง300 เลย
ต่อมา
สีดำนี่สีด่ำนะครับ
นี นะคะคุณผู้ชมสีดำเป็นสี basic ละไม่ต้องกลัวเปื้อน
ใช่ สีนี้เป็นสีที่ทุกคนเรียกร้องกันเยอะที่สุดเป็นน้ำตาลอมม่วง
อันนั้นสีอะไรอะต่าย วู
เป็นเฉดน้ำตาลแล้วมีแบบว่าอมแบบอมม่วงๆเล็กๆน้ำตาลอมม่วงเฉดสีสวยแล้วใส่ง่ายมากสีนี้
้นี่ สวยจริงนะคะ
และสุดท้ายก็คือเป็นเบจเทา
ว้าว
เป็นเบจผสมเทานะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหาว่าโมนะฮะตัวนี้นะ
จ้า เช็คราคาใช่ไหม
ไม่เอาไปให้ดูเดี๋ยวเราราคาด้วยใช่ไหม
นี
ราคาด้วยก็ได้
่
มา ให้ดูไป
วู้ อ่ะมาเอาดูที่ไต่ก็ได้ นี่
800 6เท่าไหร่นะ 690 ใช่ไหม
คุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกล้องมาเดี๋ยวกล้องมา
690
ว้าย
690 ต่อ 1 ตัว
อือหือ
นะครับใช่ และตัวนี้การันตีเลย อันนี้ให้ดู tag เพิ่มเติมจากด้านบน
อ่ะ ให้ดูแท็กเพิ่ม
เป็น cotton 100% เป็น
เห็นไหมคะ
cotton 100%นะฮะ
จ้าคุณพระ
จากตัวละ600โอ้โห
โอ้โห
ลดเยอะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
เธอ
ลดเยอะมากนะ
แปลว่าเขาคิดราคาเฉลี่ยต่อตัวถ้าคุณผู้ชมบอกว่าแต่ละตัวลดกันเกือบ70 เปอร์อะแล้วเรามาเหมารวมเป็นเซตแบบนี้คุณผู้ชมได้กำไรอยู่ละ
โอ้ ลดเยอะ ลดเยอะมากตกใจเลย
ถูกมากนะคะไปซื้อแยกกันมาเนี่ยตกเฉลี่ยแบบตัวละเกือบ700นะคุณผู้ชมแล้วเขาเป็นแบรนด์ขึ้นชื่อแบรนด์ในห้าง
ใช่ จริงตัวละเกือบ 700เลยคุณพี่
ว้าย
นี่ มาดูคุณสมบัติกันดีกว่า
อ่ะ จุดเด่นของเขา
ไซส์ตามหน้าจอเลยคนที่เอวเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนี่ยแนะนำไซส์นั้นๆ
จ้ะ อ่ะ
ได้เลยนะจ๊ะ
นะจ๊ะเนี่ยมา
สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครเอวแบบ
จ้ะ
37 ก็ไปเล่น XL เลยนะ
อ่ะนี่
ตัวนี้นะฮะจะมีขอบเอวยางยืดนะครับ
อ่ะตรงนี้ล็อกมาให้
มีเชือกผูกตรงนี้สังเกตนะ มีปัญหาอะไร
เออ
ชอบไหล
เออ
เนาะบางทีใช้งานเป็นฝั่งนึงไหลไปอีกฝั่งนึงต้องมานั่งใช้ตะเกียบคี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 บ
ฉันเคยซื้อมาราคาถูกอะตายพอเอาไปซักปั๊บเชือกอะอีกด้านหนึ่งอะยาวอีกด้านหนึ่งสั้นแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือเชือกใช
ดูนะ นะฮะสีเทาเบจ
่ นะคะคุณผู้ชมจ๋าแล้วก็ถ้าเป็นสีนี้ละตายบางคนบอกว่าชอบกับลักษณะเนี้ยจริงๆเราอาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆเปลือกมังคุดไหม
ได้น้ำตาลอมม่วงเล็กๆก็เปิดหมกคูดใช่
ได้ไหม เป็นน้ำตาลอมม่วงเปลือกมังคุด
ใช่แต่น้ำตาลนำ
เนี่ยคุณผู้ชมจ๋า
พอเชือกป่องมันเหมาะกับการเอาไว้ข้างนอกมากกว่าอันนี้ไว้ด้านใน
เนี่ย ใช่ใช่ นะคะแล้วเขาจะคงทนด้วยนะคะนี่คือเอกลักษณ์ของความเป็นเชือกแบนของ
ใช่
Aerolite คุณผู้ชมจ๋าตอนนี้เซ็ตที่ขายดีนะทีมงานแจ้งมาแล้วใช่ไหมคะ
ต้อง XL อยู่แล้วใช่ไหม
XL ใช่ไหม โอ้โห
XL ค่ะดิ
XL กันเยอะเลยอ่ะ
ซื้อไปคู่กับเสื้อได้เลยนะสามารถ match ได้กับทุกรูปแบบเลย
หรอขอบคุณค่ะ โอ้โห
เสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้น match ได้หมดเลย
จ้ะ
กางเกงได้4ตัวตกตัวละ200กว่าบาทเท่านั้นเองมีสีดำกับสีกรมท่าแล้วก็สีที่ป้ายถือสีที่ลูกค้าชอบ
ถูกต้อง นี่ นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็สีเทาเบจลูกค้าก็จะชอบ2สีนี้มากๆเลย
นี่เป็นสีพิเศษให้นั่นก็คือต่ายเนี่ยเวลาเขามา Aerolite เขาก็จะรู้ว่าสีไหนขายดีเขาก็เลยไปขอเซตมาให้เขามักจะจับเอาสีขายดีแบบนี้มาให้อยู่ละ
ครับ ใช่เปลี่ยนเซตให้เลย ใช่เปลี่ยนเซตให้เลย
นี่แบบนี้
แต่วันนี้สิ่งที่ต้องซื้อไปเยอะๆๆๆเลยคือเสื้อแขนยาว3ตัวกับเสื้อแขนสั้น3ตัวเพราะไม่รู้ว่าครั้งห้น้าจะได้โอกาสในการซื้อ3ตัวในราคาเท่ากับการซื้อ5ตัวหรือเปล่าเพราะครั้งหน้ามาอาจจะต้องแบบซื้อ5ตัวหน่อยนะแต่วันนี้เราทำราคาแล้วก็ทำเซตให้คุณลูกค้าพิเศษเฉพาะคุณลูกค้าที่ดูอยู่
จ้ะ ยังอ่ะ โอ ว้าย จ้า โอ้โห
3ตัวไปยิ่งถูกกว่าที่เราเคยมาแขนยาว้ลดตัวละ10บาทได้ซ้ำ
โอ โอ้โห
ส่วนแขนสั้นเนี่ยต่างกันไม่เกินบาทหนึ่งต่อตัว
จริงนะคะ
ฉะนั้นบอกเลยว่าครั้งหน้าไม่ได้มีตัวเซ็ตเล็กๆแบบนี้มาแล้วนะ
ว้าย
อันนี้ไปขอเขามาเห็นมาช่วงสัปดาห์นี้
<laughs>
เจอต่ายเนี่ยของถูกของดีหมดเลยเห็นไหมล่ะวิกเนี้ย
ตายอ่ะเขาไปขอมาให้คุณผู้ชมตลอดนะคะคุณแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจะได้ขนาดไหนเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้มีโชว์อีกตอนเย็น
<laughs> ใช่ไหมนะคะดังนั้นเนี่ยติดตามกันดีๆคุณผู้ชมสิ่งที่ต่ายกำลังจะบอกคุณผู้ชมคืออยากให้ซื้อเสื้อแมทกับกางเกงไปด้วยเลย
ได้เลยคือกางเกงครั้งนี้อยากให้ซื้อด้วยเพราะว่าเซ็ตกางเกงเนี่ยเป็นเซ็ตสีที่สวยทุกสีใส่เหมือนทำมาเพื่อเราเลยอ่ะ
จะได้กำไร จ้ะ ขาย เอามาโชว์กันที่ต่าย
เห็นไหมพอใส่แล้วมันเป็นทรงเราเลยทั้งที่ต้องบอกว่า เนี่ยแต่ใส่ไซส์ L หน้าผ้าอกของไซส์ L คือ 42 ต่ายอก
อ่ะ
37 คือเริ่มต้นของไซส์
จ้ะ
L ที่เขาแนะนำคือ 37 ถึง 40 จะใส่ไซส์นี้ได้สวยงามใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ค่ะ
มันยังดูเป็นพอดีกับตัวต่ายมากเลยมันเหมือนเป็นไซส์เราเลยเห็นไหมขนาดเรานี้เห็นไหม
เธอคือช่วยแบบนี้ได้หมด
ใช่เลย
นะคะ
อย่างไซส์ M คืออกหน้าผ้า
อ่ะใช่
38 นะ แล้วก็ยืดได้อีกเนาะ
จ้ะ
ไซส์ L คืออก
42
42 ไซส์ XL คือ
ถูกต้อง
46 ก็บวกท้ายเห็นไหมเราฉลาดกันแล้ว บวกท้าย 2 นิ้ว
เพิ่มขึ้นมา
แต่ที่เขาเขียนคือคนที่อกเท่านี้ถึงเท่านี้แนะนำเหมาะกับรอบอกเห็นไหมเหมาะกับคนนี้ป้ายออบอกเท่าไหร่นะ
จ้ะ อ่ะ จ้ะ เรา41
อาจจะเหมาะกับไซส์ XL เริ่มต้น หรือถ้าป้ายอยากใส่ฟิตๆก็ไปช่วย
เห็นไหม
L ท้ายๆได้
L ได
อย่างแต่อก
้
37 อ่ะเริ่มต้น L ก็เหมือนใส่ไซส์
จ้ะ
L แล้ว
นะคะตอนนี้ทีมงานฝากแจ้งมานะคะเซตไซส์
หา
L ที่ต่ายใส่อยู่นะจ๊ะ3เซตสุดท้า
คือ L เหลือ 3 เซตสุดท้าย
ย
ไม่ต้องเลือกสีเลือกแค่ไซส์แปลว่า
จ้ะ
L เหลือ 3 เซตแล้วนะ
จ้ะ
L เหลือ
โห
3 เซตกลายเป็น L มาแรงมากนะ
โอ้ สุ ดๆตายจ๋า คุณผู้ชม
เห็นไหมใครจะมาแนะนำได้เท่ากับเรา อธิบายทุกรายละเอียดวัดหน้าผ้าให้ดู
ก็ใช่จริงๆวัดก็วัดรายการสดดึงผ้าก็ดึงให้ดู
ใช่
ย่นก็ย่นให้ดูแบบนี้
ใช่ แล้วรุ่นนี้cotton ร้อยแต่สีขาวดีนะ
อุ้ย
สีขาวแล้วสีขาวไรตะเข็บไม่เคยเห็นนะ
ฉันชอบนะ มันดูเนี้ยป่ะตาย
เนาะ ใช่แล้วสีขาวทองแบบไรตะเข็บแบบป้ายเคยเห็นไหมล่ะ
อ๋อไม่เคยปกติเราจะเจอต้องรอยตัดเย็บตรงนี้นะคะ
โอ้ดูสิไม่มีตะเข็บ ใช่ เราไม่โปนะจ๊ะเพราะว่าเป็นรุ่นหนานะจ๊ะเป็นรุ่นแบบ cotton อย่างดีเลย
ว้าย อย่ามาบาง
ใช
บางที่ผู้หญิงอยากจะใส่ชุดสไตล์เนี้ยต่ายก็ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขอบชุดชั้นใน
อุ้ยสีขาวดีอะเธอ ขอลองได้ไหม แต่อันนี้เป็น XL นะอันนี้ไซส์ XL นี่ไซส์ใหญ่นิดนึง
อ่ะเธอไปทาบนะ อ่ะมา
ที่จะใส่อย่างเงี้ยผู้หญิงใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ขาสั้นนะใส่กางเกงยีนขาสั้นเซ็กซี่เออเซ็กซี่เบาๆใส่ขาสั้นใช่เธอก็ใส่ขาสั้นได้ผู้ชายผู้หญิงนี่แนะนำผู้หญิงเลยเออเนี่ยผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กางเกงยีน
อุ้ยจริงๆอ่ะฉันดูน่ารักนะ ฉันใส่บ้างได้ปะ หรอ ถ้าฉันใส่แบบนี้ตื่นเช้ามาแล้วแบบไม่ได้ใส่ขาสั้นได้ไหม
ขาสั้น
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ก็ใส่นอนไงก็ข้างในข้างล่างก็ใส่แบบเป็นอันเอา innerwear ได้
อุ้ยจริงๆมันก็สบายนะ
underwear ได้ใช
แล้วก็แบบโพสท่า
่ เซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้ใช่เพราะต้องใส่ตัวหล่วมๆใหญ่ๆอยู่แล้วเออใส่นอนสบาย
เซ็กซี่เซ็กซี อ่ะถูกนะคะคุณผู้ชมยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กอ่ะใส่เป็นแบบแนวพี่มุกอ่ะเป็นเดทได้เลย
ใช่ ใช่หรือบางคนอ่ะใส่นอนแล้วชอบแบบการอบอุ่นนะใส่ตัวนี้นอนได้เลยแขนยาว
เอ้ย คุณแม่
แขนยาวอบอุ่นแบบเปิดแอร์เยอะใช่ไหมเปิดแอร์แรงๆก็ใส่ตัวนี้ได้เลย
คุณผู้ชมไปสิตัวนี้ได้เลยนะคะอาจจะแบบไปต่างจังหวัดบางคนชอบนะใส่แนวสไตล์แบบอยู่บ้านใส่ชุดนอน
อืม
relax แบบเนี้ย
ใช่
คือมันบางปอดตรงเนี้ย
มันแต่งตัวได้เยอะ มันเหมือน street ก็ได้
ใช่
สไตล์แบบว่าเป็นแบบ
น่ารัก
อะไรเขาเรียกว่าโอ s คูลก็ได้นะ จริงๆแล้วมันได้แบบหลาย ๆ แบบนะ เอาไป
เห็นไหมคะ
match แค่นั้นเองนะฮะ
อือหือ
แขนยาว
จ้ะ
ตกตัวละแค่ 209 บาทรุ่นที่เป็นกระดุมมาเราขายต่อตัว
คุ้มจังเลย
219 บาทได้ตรงนั้นต้อง 4 ตัวด้วยนะ
ตอนนั้นเธอจำราคาได้อีกนะโอ้โห
ต้องจำเลยจำได้เลย ต้องเช็คให้ลูกค้าเลย 4 ตัวบังคับขาย 4 ตัวใช่ไหม อันนี้ 3 ตัวก็ให้ราคาถูกกว่า
จ้ะ
และเป็นรุ่นใหม่ด้วย
ว้าย
แล้วสีอุ้ยสีนี้ดีไหม
เห็นไหม อุ้ย
สีนี้สวยมากดูเท่มาก
สีเทาเป็นสีโทนกลางเป็นสีที่ฉันมองว่าหรู
ใช่เป็น top dye ด้วย
คุณผู้ชมลองสังเกตดิเวลาเราไปตามคอนโดอะตายเครื่องเรือนตกแต่งคอนโดผนังเขาจะเป็นสีเทา
สีนี้สวยมาก แน่นอน
คืออันนี้มันเป็นสีแบบโทน modern นะคะคุณผู้ชมเป็นสีที่ผู้ชายใส่ได้เท่
นี่ไม่มีตะเข็บ
คุณผู้หญิงใส่ได้สบายๆ
เธอเนี่ยไซส์ XL เลยนะ เนี่ยไซส์ XL หน้าผ้า 46 เลยนะ เออได้ผ้า46เลยนะ
เนี่ยกว้างมาแบบนี้เลยอ่ะ
cotton 100% ผ้าฝ้ายเส้นใยธรรมชาติไม่มีเส้นใยสังเคราะห์ผสมนะจ๊ะใคร concern เรื่องแบบว่ากลัวระคายเคืองเธอหนึ่งคือธรรมชาติ
จ้า อุ้ย
100% ไม่พอ
อับถูกความอับชื้นเสียดสี
ไม่ต้องไม่หาถูกที่กว่านี้แล้ว
จ้า
จะบอกว่าเขาเรียกว่าถูกกว่าออนไลน์มีอยู่จริงที่ Shop Channel
โอ้โห
เอ อ
อันนี้การันตีจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็3สีเนี้ยตอนนี้คือหลายคนชอบจริงๆต่ายคัดสรรสีแบบนี้มาเป็นสี basic เนาะต่ายเนาะเป็นสีที่หมายความว่าเราใส่ได้
ครับ
daily look แล้วโทนสีอย่างน้ำเงินกรมท่าหรูหราโทนสีขาวอบอุ่นโทนสีแบบโอ้เทาเท่ๆอ่ะ
ข่าวดีดี ข่าวก็ไม่ได้ 1% หรือเปล่า
10% หรือเปล่าโอ้ย
ถ้ายิ่งได้บอกว่า cotton ร้อยถ้าไม่ร้อยจริงโดนรวบนะ
ก็ใช่ไง
ฉันจะแจ้งนะ
ว้าย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยคุณผู้ชมแต่ตัวนี้เรากล้าที่จะพูดเลยว่านี่คือ cotton ร้อย
แบรนด์อเมริกา170กว่าปีแล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะเราขาย
เนี่ย
L ขายกีฬาโรสก็70-80ถูกไหม
อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อันนี้เยอะที่สุดแล้วนะ170กว่าปีอ่ะ 1851อ่ะ
ว้ายแบรนด์เก่าแก่ คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะตรงป้ายเนี่ยบอกหมดเลย
แล้วเข้ามาอยู่ใน ICC ประมาณ 50ปีได้แล้วนะ
โอ
นั่นแรกๆเลยนะโอ้โห50 ปีแล้วนะ
จริงเหรอ
ICC เอามาเข้ามา
นี่เธอก็แบบไปรู้สืบค้นประวัติเขามาเนาะเขาดังเนาะแอโรไลท์อ่ะคุณผู้ชมจ๋าซึ่งตอนนี้เซ็ตไซส์
สืบไม่ได้ต้องติดตาม
L กำลังจะโซเอา
วิไม่เหลือให้ตายเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ตอนแรกคิดในใจจะไม่พูดแล้วเพราะว่าเราอยากได้ถ้าเราพูดแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะแย่งเราเราเคยคิดว่าอย่างนี้แต่ฉันไม่พูดไซส์
<laughs> ยังไง เออ
L จะหมดแล้วฉันไม่ได้ซื้อแล้วฉันไม่ได้อ่ะ
คุณผู้ชม อันนี้ต่ายไม่ได้มุสาวาทานะเพราะว่าครั้งก่อนนะป้ายกับต่ายอ่ะแย่งไซส์
อันนี้อยากได้เองจริงๆ
L กันนะพี่ปูเป็นพยานได้
ใช่แย่งใส่เสื้อ
เราแย่งใส่เสื้อกันนะต่ายเดินมาพี่ปูป้ายเขาแย่งไซส์
ไม่
L ผมไปไหนนี่ฉันจำได้เลยนะต่าย
บอก จริง แล้วครั้งเนี้ยรุ่นเนี้ยคือเราเป็นคนชอบใส่เสื้อแขนยาวคอกลมอยู่แล้วถ้าใครสังเกตมามีกระดุมมาไม่มีกระดุม
จ้ะ ใช่ ใช่
จะซื้อไม่ทันเหรอ
ว้าย
ปิดรายการก่อนได้ไหม
ได้ไหมล่ะเหลือเวลาอีก 7 นาทีอีก7นาทีเราจะทันไหมต่าย
อยากได้สักเซตหนึ่งอ่ะ ไม่เพราะว่าอันนี้เขาไม่มีราคาให้พนักงานใดๆนะฮะ อ่ะทีมงานช่วยไปแขนสั้นต่อดีกว่าเผื่อจะเหลือ L ถึงไตหนึ่งเซต
กระซิบมาละ เขาบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเถียงกันแย่งไซส์ L ไปสองคนนี้ไปดูแขนสั้นกัน
ครับ
นะคะคุณผู้ชมจ๋าเซ็ตแขนสั้น
อ่ะงั้นให้ป้ายใส่นะ เหลือไตใส่ไหม
ใส่ก็ได้ใส่ได้อ่ะ1 2 3ริง
ทำเองเลยเหรอ
ว้าวทำเองเลยจ้า โอ้โหตายจ้า
ทำเองเลย
เนียนเรียบเหมือนกับรีดเลย
เลิศ ใช่จะได้เห็นว่าแบบต่ายไม่ได้โมเนี่ยทำจริงๆนี่เราโชว์กันมาตั้งแต่ทุกครั้งนะสำหรับผ้าทีคอตตอน
โอ้ ใช่ เห็นไหมคะ
และผ้าทีคอตตอนทุกครั้งที่เรามาอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะสังเกตการจับเนื้อผ้าจะหนานุ่มขึ้นเรื่อยๆ
ถู กต้อง
นะจะ texture จะไม่บางฉะนั้นคุณจะคุ้มมาก
พลิ้ว จ้ะ
แล้วปกติเราขายเซ็ตเนี้ยเราจะบังคับลูกค้าว่าต้องซื้อ5ตัวนะเฉลี่ยจะถูกลงนะแต่ครั้งนี้ตั้งใจทำราคาให้คุณลูกค้าเลยครับบอกเลยว่า3ตัวพอเฉลี่ยต่อตัว
อ่า จ้ะ ค่ะ ร้อยนิดๆไหม
ราคาเท่ากับการซื้อ5ตัว
ว้า
เอางี้ต่างกันไม่เกินตัวละบาทเอางี้ถ้าจะไปเป๊ะเลยต่างกันไม่ตัวเกินละบาทตัวละบาท125บาท
ว อุ้ย ฟันธง
ถ้า5ตัวประมาณ124บาทโหดูฉันคิดเป๊ะมะ
จ้ะอุ้ยเธอ
เอาเป็นบาทหนึ่งบอกเลยว่าคุณผู้ชมวันนี้ตั้งใจทำราคาให้คุณผู้ชมซื้อเถอะ3ตัว
จ้า จริง
ราคา600กว่าบาทไอ้300กว่าบาทเองส่งฟรี
เนี่ยอะ
และเลือกสีมาให้แล้ว
ให้ดูราคา
ตกตัวเท่าไหร่อ่ะ
ต่ายตกเฉลี่ยต่อตัวเนี่ย360 บาท
350 ใช่ไหม 350
นะคะ 350 60คือตีไปคร่าวๆแบบคุณผู้ชมเหมือนตกเฉลี่ยต่อตัวกับ400 บาทถูกไหม
อุ้ย สีนี้แพงกว่าสีนี้เหรออุ้ยมันมีราคาไม่เท่าใช่นี่302
เฮ้ยจริงเหรอ ตีไปคร่าวๆกับ400 อ่ะ
เลข 5กับเลข6มันใกล้เคียงกันยัยป้าทำตากระพริบกระพริบใส่เกียรติว่า
ไม่ ฉันกำลังจะบอกว่า
350
เป็นราคาคร่าวๆเกือบ400ไง
ใครเอามันไปเก็บจริง350แปลว่าวันนี้เราเหลือเท่าไหร่นะ
จ้ะ อุ้ย
125 บาท
125 บาทอันนี้ได้กำไรอยู่แล้ว
โหถูกมาก ถูกมากอ่ะโอ้ยเกลียดไปอ่ะ
ฉันว่าไม่ใช่อะไรนะวันนี้ฉันทำงานหนักสายตาฉันสั้นแล้วอ่ะเธอสายตาฉันแบบเบลอละ
ไม่เลข6กับเลข5มันใกล้กันเวลาละ125 124 บาทประมาณนี้เท่ากันถึงบอกว่าแต่ถ้าคุณซื้อ5ตัวมันจะต้องบวกราคาเพิ่มถูกไหม
อุ้ยฉันชอบมากเลย จ้ะ
เซ็ตละประมาณเท่าไหร่นะ6 7 800ใช่ไหม600 700แต่วันนี้375 บาทก็ส่งฟรีแล้ว
คือจริงๆอ่ะเรียกได้ว่าเราจัดมาเป็นเซ็ตขนาดย่อมนะคะที่แบบว่าให้คุณลูกค้าทุกท่านได้เลือกใช่
ไม่ได้เพิ่มราคาไม่เพิ่มราคา
นะคะแล้วจริงๆอ่ะสีอย่างที่ต่ายบอกอ่ะ
อุ้ยสีสีต้องพูดถึงสีนิดนึง
มาแนะนำสีกันดีกว่า
ใช้ไป
อ่ะมาเริ่มมาจากตรงนี้ที่ต่ายใส่นะคะอันนี้มันจะเป็นโทนสีเทา
ใช่ใช่ สีสวยเนาะมันเป็นเทา
นะคะ หรูมาก
อมน้ำตาลอ่อนๆมันเลยได้เฉดสีพิเศษแบบนี้มา
เทาอบอุ่นเทาอบอุ่น
เทาสวยมากเฉดนี้หาที่ไหนไม่ได้
นะคะผู้หญิงใส่จริงๆก็ดูน่ารักนะคุณผู้ชายใส่ดูเป็นผู้ชายที่น่ากอด นะคะอ่ะแล้วสีนี้ล่ะ
สดใสขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่ซ้ำกันสีนี้ลูกค้าก็ชอบปกติเราจะเจอแต่สีคุมโทนแต่สีนี้พอสีฟ้าสดสว่างขึ้นมาเราทำการ
จ้ะ ใช่ โอ้โห
top dye ผสมเส้นด้ายสีขาวเข้าไป
ว้ายเห็นไหมคะ
มันก็เลยมีความสดใสแบบในคุมโทนที่มีความเท่
อู้จริงด้วยตาย
ไม่ได้สดใสหวานจนเกินไปเพราะถ้าสีฟ้าอ่อนกว่านี้จะอาจจะน่ารักกว่านี้แต่อันนี้จะเท่ๆขึ้นมาใช่อุ้ยแต่ผ้าเขาดีเนาะ
ใช่ เห็นไหมคุณผู้ชมนะคะอ่ะ ดี
ชี cotton มันเป็น cotton ผสมเส้นใยพิเศษฉะนั้นเส้นใยมันจะพิเศษมากมันจะไม่ยับแล้วมันจะนุ่มเนียนผิวเนียนผิวมากๆมาขยำขยำสีที่ป้ายใส่คือเป็นสีน้ำตาลผสมกับสีเขียวที่เขาเรียกว่าสีสนิมเขาเรียกว่าสีสนิมแล้วกันนะแต่ขออนุญาตเรียกสีสนิม
ยับแทบไม่ยับเลย จ้ะ อ๋อ อีกหนึ่งสี special จ้ะ
สวยมากหาสีนี้ยากมากน้ำตาลอมเขียวตะไคร่รวมใส่เทามาดูกัน
จริง ปึ๊บ อ่ะ มาเทียบกัน
ไปใส่แต่ว่า
นี่
น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลอมแบบสนิมสีดีดีสีเนี้ย
จ้ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมสีเนี้ยจริงๆอ่ะต้องบอกว่าคือฉันไปเห็นดาราเซเลบริตี้ต่างประเทศอ่ะแต่เชื่อป่าวว่าแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะเวลาวันพักผ่อนวันว่างเขาเน้นใส่เสื้อยืดแบบนี้เลยนะคือมันสบายไง
มันสบายสบาย
มันสบายตัวมันดูดีดูเท
แล้วสังเกต่ป้ายใส่แบบ ไม่มีเขาเรียกว่าใส่กับยกทรงก็ไม่เห็นโครงใส่ก็ไม่ได้แบบหัวนมแบบว่าชูชันแบบมากมายเพราะว่ามันรู้สึกไม่โป๊เพราะเนื้อผ้ามันดี
อ่ะ เออใช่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 จริงด้วย
เนื้อผ้ามันแข็งไม่ได้บางเหมือนแบรนด์อื่นๆที่แบบผ้าบางๆบางๆรุ่นแบบเนี้ยอันนี้ไม่บางและยังอยู่ในคอนเซ็ปต์ที่ทอไร้ตะเข็บนี่
ถ้าเขาไม่บางถูก เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ อ่ะ นี อย่ามามีตะเข็บกวนใจ
่ ไม่
อย่ามามีอะไรมาคันมารำคาญเหงื่อนี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นเสน่ห์อะไรเลยนะ
มีสองฝั่งไม่ม ตะเข็บ
เป็นเอกลักษณ์ของบูธหมุนรอบตัวเหมือนเต้นบัลเล่ต์เลยอะตาย
หมุนให้ดู ไม่จะได้เห็นว่าเดี๋ยวอีกข้างนึงเดี๋ยวมันแอบตรงไหนหรือเปล่าไงไม่มีแอบนะฮะไม่ระคายเคืองผิวแน่นอนทอแพงนะทอแบบ body size แบบนี้
เห็นไหม จริงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คอต่างๆไม่โป๊ผู้หญิงไปใส่มีคำถามเวลาใส่เสื้อยืดบางทีคอกว้างมันโป๊เกินไปตายหรือว่าคอมันลึกเกิน
ใช่ ไม่แล้วคอยืดได้
เนี่ย คอยืดใช่ไม่ติด
ใช้ผ้า เราเคยเจอคอที่ใช้ผ้าอีกแบบหนึ่งคือลดคอส
จ้ะ
เสื้อ cotton ใช่ไหม
นึกออก
มันเลยทำให้ตรงเนี้ยสีเพี้ยนแล้วก็โอกาสสุดท้ายแล้วนะคุณป้ายเพราะว่าครั้งหน้ามา
รัดแบบนี้ อ่ะคุณผู้ชมเร็วๆนะคะ
ขาย3ตัวในราคาเท่า5ตัว ไม่รู้จะได้แล้วหรือเปล่านะ
ว้าย เห็นไหม
ถ้าเจอต่ายอ่ะไม่แน่
จ้ะ
ถ้าไม่โดนแบบว่าโดนเขาเกลียดให้ออกไป
อุ้ย
เพราะขอให้ลูกค้าอุดหนุนใจเลยเพราะแต่ขอให้ลูกค้าเต็มที่เลย
<laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยแต่ตอนนี้อยากต่อเวลาแต่ไม่ได้ละคุณผู้ชมนะคะรู้สึกจะเหลือไม่กี่วิกันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว แต่ใส่ยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
ว้ายคุณผู้ชม30วิสุดท้ายตายตอนนี้นะขายดีทั้งเซ็ตแขนยาว cotton 100แล้วก็เซ็ต tee cotton
ครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมอยากแนะนำกางเกงด้วยตายจ้า
กางเกง4ตัวสีที่คัดมาเลิศ perfect มากเลย
ถูกต้อง
ก็ตกตัว200กว่าบาทอันนี้เหลือตัวละ100กว่าบาทเสื้อแขนยาวก็200ต้นๆ
อุ้ย ถูกต้อง นะคะคุณผู้ชมโชว์นี้นะคะขอบคุณมากๆจบโชว์ช้อปปิ้งได้เรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญขาดไม่ได้ขอบคุณตา
ใช่ ครับ
ย
เจอกันครั้งหน้าเลยนะไม่รู้จะได้เซตไหนมานะจะไปขอมาให้
ใช่เลย เดี๋ยวไปบีบคอเขามาอีกนะเธอโอเคสวัสดี